ตนี้ต้องการยานะคนเนี่ยที่อยู่ที่บ้านหรือที่เป็นเนี่ยบางคนไม่มีอาการแล้วก็กลับไปมีอาการเขาต้องการยามากกว่าต้องการเตียงเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องยานพานะถ้าไม่มีเนี่ยภาครัฐสมมติว่า,ายังไม่มีหาไม่ได้ภาคเอกชนก็ยินดีช่วยเหลือเยอะแต่ภาครัฐจัดจาก,การให้สิอย่าเพิ่งไปโทษร,รัฐบาลด้วยต้องช่วยกันก่อนอย่าเพิ่งไปว่าจะ่ไปด่ากันนะไปก่อนมันจะทําอะไรมากกว่าน,นี้ไม่ได้นอกจากช่วยกันพฤษพาคมที่จะมาถึงเนี่ยเราได้สั่งซื้อไปเพิ่มเติมอีกจํานวน 3ล้านเม็ดนะครับจะมียาเข้ามาในเดือนมีไอพฤษภาคมที่จะถึงอีกจํานวน3ล้านเม็ดผมเชื่อว่าเพียงพอแล้วก็จะมีการประเมินสถานการณ์แล้วก็สั่งซื้อเพิเ่มเติมอย่างต่อเนื่องจนกว่าเราจะผลิตยาของเราได้เองครับหลังจากที่มีการยกระดับขึ้นมานะครับจากพื้นที่สีแดงเป็นสีแดงเข้มนะมี6จังหวัดนะครับกรุงเทพมหานาครเชียงใหม่สมุทรปราการนนทบุรีนะฮะในพื้นที่ข้างเคียงเนี่ย นะก็ดูจากตัวเลขแล้วตอนนี้ก็มีการยกระดับขึ้นมานขอความร่วมมือนะครับที่จะไม่ให้มีการออกจากบ้านในยามค่ําคืนนะครับไม่ให้เดินทางไปไหนในช่วงระหว่างนี้ซึ่งปรากฏว่าพอมีการประกาศออกมาก็เงียบกริบทั้งกรุงเทพมหานครทั้งต่างจังหวัดในพื้นที่สีแดงหลายก็กลัวกันหมดในเชิงด้วยศาสตร์ทางการเมืองการปกครองรัฐบาลทํามาถูกหรือยังสื่อมวลชนส่วนใหญ่ก็บอกอยากจะให้มีการเคอร์ฟิลมันสะใจดี นะครับซึ่งจนถึงกระดนี้นะก็ทางสบคนะครับ,าอบอร,ร,นะร,บนะรบาฐบาบนก็ยังไม่มีการให้ประกาศเคอร์ฟิลแต่อย่างที่ผมเรียนแล้วก็ไปทำคลิปในพื้นที่ต่างๆให้เห็นนะว่าไม,ไม่ไม่เคอร์ฟิลันก็เหมือนเคอร์ฟิลละคนมันแทบจะไม่ขยับ สวัสดีครับมาพบก,กับผมเทิดศักดิ์ยียมผิดวัฒนาครับวันนี้สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง y o u t u นะรับชมจากนอกใหนประเทศวันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจนะครับประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของโควิด1 9สถา,านการณ์โควิด -19 เป็นอย่างไรนะครับโดยเฉพาะเรื่องของนักคอมมีาการตั้งคำถามว่านักคอมติดโควิด -19 จากสายพันธุ์อินเดียหรือเปล่าเพราะมีความรุนแรง นะครับเสียชีวิตภายใน7วันนะครับแล้วจะทำยังไงต่อไปประเทศไทยมันดีขึ้นหรือมันแย่ลง ให้สัมภาษณ์ของครอบครัวของนักข้อมุลชื่อนะครับทุกคนก็ได้ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกนะครับว่าการจับไปของนักข้อมังนี้นั้นมันรวดเร็วมากนะครับแล้วก็ขอขอบคุณภาคส่วนนะครับที่ร่วมไว้อาลัยและร่วมแสดงความเสียใจในการจับไปของนักข้อมในวันนี้นะครับหลังจากนี้นะครับคุณเชอร์ตาจะทําการสวจอภิธรรมนะครับเพื่อที่ิศสุดกุลให้กับนักอม

ก็คือตอนนี้เราไม่มีรถอันนี้เขาฟังจากข่าวอยู่แล้วก็เห็นอยู่แล้วว่าคนเนสียชีวิตรออยู่ที่บ้านรอไปตรวจรู้ว่าตัวเองเป็นก็ไปไม่ได้เอาตายคาบ้านภาพแบบนี้มัน,มนแยกับสังคมไทยพี่คิดว่าพี่ช่วยได้ก็ถึงช่วยแล้วรถตู้โฟกเนี่ยมันมีที่กั้นพอดีมันเหมาะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วมันอย่างก็มีหลายพันคันอยู่ในกรุงเทพดยแล้วก็ต่างจังหวัดก็มีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว,ว่าทางฝั่งราชการหรือฝั่งนั้นน่ะเขาไม่มีเราก็ช่วยได้เอารถไปก่อนอันนี้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือออทาางงงหงน,น่วยยต้มรับ ในไอเดียพวกนี้ที่ว่าทางเอกชนเขาอยากช่วยเหลือไอเดียนี้มีคนตอบรับแล้วก็มีเห็นว่าน้องเองก็ยังบอกว่ามีคนสนใจหลายคนอยากจะช่วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าทางภาครัฐเห็นว่ามันมีคุณค่าก็ยินดีเลยแล้วก็กาหนดที่มาเลยใครจะเอารถไปช่วยก็ขับไปอีกอันนึงนะฮะรถตู้เนี่ยที่เป็นรถตู้ที่เขาเอาไว้รับนักท่องเที่ยวและนักท่องเที่ยวไม่มีเนี่ยคนเหล่านี้เขาไม่มีเงินผ่อนรถภาครัฐทําได้อย่างเดียวก็คือจ้างเขาสิใช่ไหมฮะ เสร็จแล้วก็ให้ตังเขาสักสามพันห้าพันบาทก็ได้แต่ละคันเนี่ยให้เขาทาที่กัน้นวันเดียวก็เสร็จมีกระจกมองข้างหลังได้ด้วยแล้วก็กัน้นระหว่างผู้โดยสารกับคนขับตู้แอร์มันก็แยกอยู่แล้วด้วยมันไม่มีนันติดเชื้อมันช่วยได้เราให้อุปกรณ์ป้องกันตัวเขาให้ชุด PE ให้เทอร์โมสแกนนะฮะให้ตัววัดแล้วก็ให้แอลกอฮอลทุจีตแล้วก็ทําการล้างรถด้วยสเปรย์ที่มันมีเครื่องมือเครื่องมือที่เป็นเป็นฮานอยู่แล้วเ้วยนะพวกนี้ทําได้หมดเลย ทำได้แค่เดียวเองถ้าจะคิดจะทํานะถ้ามีรถแบบนี้เราจะมีคนไปถ้าถามว่าจะเอาใครไปดีเราบางทียังไม่คิดนะว่าทุกวันนี้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของคนที่หายได้เองหรือเข้าไปในโรงพายาบาลสนามแล้วก็หายได้คนเหล่านี้มีภูมิบางทียังยังไม่ได้ทานยาเลยก็เออหายได้เองแต่ว่าอยู่ในความควบคุมของ,ของทางรัฐอยู่ใช่ไหมฮะคนเหล่านี้นะเขามีจิตอาสานะเขารู้แล้วว่าซัวัคทำยังไงเขาโดนซวัมาสามสี่คนแล้วว่าเขาจะได้ออกมาสิบสี่วันเขามีภูมิคุ้มกันในตัวแล้วถ้ารัฐเป็นมวยเนี่ยรัฐต้องเอาคนพวกนี้ ช่วยเขาขอความช่วยเหลือจากเขาให้เขาเป็นจิตอาสาพ,พี่ว่าเขายินดีที่จะมาช่วยเสร็จแล้วก็ให้เขาทํางานด้วยเลยเป็นรายวันเป็นอะไรก็ว่าไปเลยเขาก็จะไปทำไมแมไปดูแลคนไข้เขามีความประสบการณ์มากมายก็คือว่าเขาเคยเป็นมาก่อนเขารู้ว่าตัวร้อนเป็นยังไงเป็นไข้เป็นยังไงแล้วค่อยๆทุบเราเป็นยังไงหายเองได้รับยายังไงใช่ไหมฮะเขารู้หมดเลยตอนนี้ต้องการยานะคนเนี่ยที่อยู่ที่บ้านหรือที่เป็นเนี่ยบางคนไม่มีอาการแล้วก็กลับไปมีอาการเขาต้องการยามากกว่าต้องการเตียงเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องยานพาหนะถ้าไม่มีเนี่ยภาครัฐสมมติว่า,ายังไม่มีหาไม่ได้ภาคเอกชนก็ยินดีช่วยเหลือเยอะแต่ภาครัฐจัดการให้สิอย่าเพิ่งไปโทษร,รัฐบาลด้วยต้องช่วยกันก่อนอย่าเพิ่งไปว่าจะไปด่ากันนะไปก่อนมันจะทําอะไรมากกว่าน,นี้ไม่ได้นอกจากช่วยกันอีกอย่างหนึ่งก็คือ,อรัฐมนตรีเนี่ยที่เกี่ยวข้องเนี่ยบางทีเนี่ยใกล้ใก้ตัวท่านเนี่ยจะมีคนประเภทเดียวก็คือเรียนเก่งตั้งแต่เด็กความเชื่อมัน่นในตัวเองอย่างนี้สูงอย่างี้จะไม่มีคนที่คิดบางทีนอกกรอบบ้างคนที่มีตังค์ชั้นบน ภาครัฐต้องรีบเปิดเขาเปิดรับความช่วยเหลือจากเขามันไม่ใช่จะเงินอย่างเดียวหรอกครับมันมันเป็นสิ่งของสมองด้วยอย่างตอนนี้ขาดรถเขายินดีให้รถก็รีบจัดสิแล้วก็ในเรื่องของ call center หรือแพลตฟอร์มเนี่ยไปโคกับแพลตฟอร์มที่เขามีการ deliver หรือมาส่งรถส่งอะไรอยู่แล้วอย่าง grab grab ใช่ไหมฮะอย่างเนี้ยมันนั่งรับโทรศัพท์อยู่ที่ไหนชื่ออะไรบ้านอยู่ไหนแล้วมันนั่งก่อก,กันอยู่เนี่ยโอ้โหมันไม่ไหวลำเค็ญเหลือเกินมีแอปพลิเคชันที่ใช้ได้ดีๆเยอะแยะ,ยะอย่างไลน์เนี่ยก็ใช้สิครับยังมีสารพัททีีีี่่ลลงะะะเเเบยนนนนนนไวว้้้แปป็็หมออชช เอามาปรับแพลตฟอร์มพวกนี้นะแล้วให้คนลงทะเบียนว่าเขาเป็นอะไรเขาวัดอุณหภูมิเขาเองได้ก็พอแล้วแล้วส่งมากดปุ้งก็รู้แล้วว่าเขาอยู่ที่ไหนโลเคชัน่นไม่ต้องมานั่งโทนั่งถามกันมันกลายเป็นแมนวนวลไปหมดเลยอันนี้มันมันถ้าถามผมไม่ไหวอีกอันขั้นหนึ่งต่ตอยนะอย่างซิริราชเนี่ยได้ทําแพลตฟอร์มเอาไว้เรื่องเทเลเมตเทเลเมดิซีนก็คือการการแพทย์ทด้วยเต่โนโคมนาคมโดยใช้ไอทีมาช่วยเรื่องพวกนี้มันจะเดฟิเนชันภาษาไทยอะไรก็เถอะว่า คือคุณอยู่นู่นหมออยู่ตรงนี้ติดต่อหากันได้เอามาใช้ให้หมดเขามีอยู่แล้วด้วยนะแต่เพียงแต่ว่าไม่ได้หยิบมาใช้ผมยังงงเลยว่าของดีๆมีอยู่แต่เป็นนั่งรับโทรศัพท์กันแบนนวนแบบนี้ได้ยังไงมันต้องทําแล้วมันมีอยู่แล้วด้วยต้องทําเลยสําคัญที่สุดตอนนี้เขาต้องการยาไม่ใช่ต้องการเตียงหลายคนเตียงเนี่ยเอาไว้ใช้เอาไวใ้ไวให้เฉพาะคนที่เขาต,ต้องการหมอตรงๆจริงๆนะเอถึงเอาเตียงไป ไม่ว่าจะเตียงในสนามหรือว่าเทแทนโฮเทลหรือว่าเราเรียกว่าเป็นฮอสพิทอลก็เหอะแต่คนที่อยู่บ้านได้เนี่ยเขาไอโซเลตเขาเขาเขาแยกตัวเองอยู่กับบ้านได้มีหลายห้องเนี่ยต้องรีบไปหาเขาก่อนที่เขาจะติดคนอื่นต้องรีบเอายาไปให้เขาเสร็จแล้วพอเจอตัวเขาเสร็จปุ๊บถ้าดูแล้วก็นี่ก็จับเขามาที่นี่ไม่ใช่ทุกคนแห่ออกจากบ,บ้านหมดถ้าคุณมีเตียงเนี่ยแสนเตียงก็โอเคแต่คุณมีไม่พอต้องมาหาเตียงวันต่อวันเนี่ยเหมือนเช้าชามเย็นชามอะ่ะรู้หือ่นีวันนี้มีเตียงแล้วสองร้อยพันร้อยคนที่เกิดึันแล้ว,ว,นนลวไอ วันละ2,000 2,000ห้าวันหมื่นแล้วนี่นะตรวจก้าวหน้าหรือว่าตรวจเชิงลุกยังน้อยอยู่ด้วยถ้าคุณตรวจเชิงลุกอย่างที่คุณบอกว่าคุณสามารถตรวจเชิงลุกได้วันละหมืน่นต่างจังหวัดอีกหมื่นสองหมื่นทั้งหมดเนี่ยถ้าคุณตรวจสองหมื่นคุณเจอวันละหมืน่นสองหมื่นเปล่าอ่ะถ้าคุณตรวจวันละถ้าคุณตรวจวันละห้าหมื่นคุณอาจจะเจอสอง0 0หมื่นตอนนี้เลยไม่รู้ว่าคนที่มีเชื้อโควิดแล้วเดินไปเดินมาอยู่ในกรุงเทพต่างจังหวัดจานวนเท่าไหร่ไม่รู้เพราะว่าไม่แสดงอาการพอไปอยู่กับคนป่วยหรรือคนทีีีี่มโปจตตัววก็เสยชิ เขาเป็นเบาหวานโทษเขาไม่ได้ถ้าไม่มีโควิดเขาเป็นเบาหวานอยู่จนแก่จนเก้าสิบเขาก็อยู่ตอนที่มีภูมิแพ้ใครๆก็เป็นภูมิแพ้ภูมิแพ้ตายคุณเป็โทษเขาเป็นภูมิแพ้ราคาไม่เ,เสียชีวิตไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอยู่ตรงไหนเนี่ยนะเปลี่ยนกฎเกณฑ์บ้างเพราะว่าในขณะนี้เนี่ยมันทําไม่ได้แบบเดิมก็คือไปให้เขาออกมาเนี่ยอย่าให้เขาเคลื่อนที่ต้องไปหาเขาไปหาเขาต้องการอะไรหนึ่งรถสองคนผมช่วยคิดเรื่องรถแล้วคนก็มี คนที่ไหนอาสัยสมัครที่เข้าไป14บวันแล้วเขาออกมาเนี่ยสมมุติเข้าไปวันนี้สองพันุ่นเชื่อไหมคุณมีทหารสองพันคนแล้วนะที่ในอีกสิบสี่วันเขาออกพร้อมที่จะออไปช่วยคนข้างนอกคุณก็คัดผมครับผมอยากช่วยคัดทีชั้นคับอยากช่วยทีชั้นด้วยหลายคนเนี่ยจบพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์มีความรู้ที่ดีระหว่างสิบสี่วันเทรนเขานิดหนึ่งให้เขานิดหนึ่งตรงนี้นะเขาออกไปไดยนะถึงเขาสามารถไปช่วยคนในหมู่บ้านคนในในซอยในต่อเขาเลยได้หมดเลย ซึ่งสิ่ง,ส,งสิ่งนี้น่าจะต้องทํามากคนมันมีอยู่แต่คุณต้องใช้ให้เป็นถ้าถามตอนนี้นะนะคนครับที่เคยออกไปและกําลังอยู่เนี่ยในโรงพยาบาลสนามทั้งหมดเนี่ยใครอยากจะมาช่วยมากผมบ้านนะถ้าคุณได้คนร้อยคนคุณสบายแล้วถ้าคุณได้200คุณสบายขึ้นถ้าคุณได้คนพันคนที่จะอาสามาช่วยนะคุณเบาแรงหมอพยาบาลกับบุคลากรทางการแพทย์ได้เยอะมากจริงๆเนี่ยคนไทยก็เก่งแต่อยู่ที่ว่าถ้าได้ข้อมูลได้สิ่งที่ดีแล้วนําไปช่วยผู้นําไม่จาเป็นต้องเก่งแต่ผู้นําจะต้องฟัง ผมคิดอย่างหนึ่งก็คือคนไทยเนี่ยใจกุศลยินดีอยากจะช่วยเยอะแยะแล้วคนที่อยู่ในชั้นบนเพื่อนๆผมหลายๆคนที่กเรารู้จักเนี่ยเขายินดีที่จะช่วยมหมดเลยภาครับขอให้เปิดใจรับเขาเท่านั้นเองครับมีที่ไหนถ้าคนอยากช่วยแล้วไปปิดประตูไม่ให้เขาช่วยอ่ะอีกอันหนึ่งก็คือผู้นำเนี่ยนะต้องหาคนที่คิดอะไรเนี่ยนอกเอา off the box หรือนอกกรอบบ้างไปช่วยแต่จิตใจผมคิดว่าทุกคนเนี่ยจิตใจตอนนี้ที่ทําเพื่อประเทศเนี่ยทั้งระดับผู้บริหารทุกคนหวังดีอยู่แล้วแต่ว่าผลมันออกมาแบบนี้ก็ต้องดึงต้องยอมรับสองต้องแก้ไข อย่าไปดื้ออย่าไปคิดแล้วก็อย่าไปโทษประชาชนสำคัญที่สุดเราเนี่ยเรากล้าด่าตรงๆกูไม่แคร์เนี่ยกูจะไปแคร์ทำไมใช่ไหมประเทศกับประเทศของเราลูกผมก็ต้องโตอยู่ที่ประเทศนี้ด้วยสำหรับเขาจะจริงเรื่องจำนวนยาฟาวิพิลาเวียที่เราใช้รักษาโรคโควิด -19 ในปัจจุบันนะครับยาจำนวนสล้านเม็ดเนี่ยพึ่งเข้ามาถึง ประเทศไทยเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมานี้เองนะครับปัจจุบันก็มีการจําหน่ายจ่ายแจกไปยังส่วนที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนไปเรียบร้อยแล้วนะครับปัจจุบันยังเหลือคงคลังอยู่ประมาณ1นึ่0ล้านห้าแสนเม็ดเศษนะครับเพราะฉะนั้นจากเด็ดการใช้ปัจจุบันอยู่ที่วันละประมาณ4ี่0 0ื่ถึงห้าหมเม็ดนะครับตามข้อบ่งชี้ใหม่ที่จะให้ยาเร็วขึ้นและจํานวนประชา ทำจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้นเพราะนั้นเราก็มีการเตร,ตรียมการที่ชัดเจนนะครับเพราะนั้นเราจะเห็นว่าในเดือนพฤษภาคมที่จะมาถึงเนี่ยเราได้สั่งซื้อไปเพิ่มเติมอีกจำนวน3ล้านเม็ดนะครับจะมียาเข้ามาในเดือนมีไอพฤษภาคมที่จะถึงอีกจำนวน3ล้านเม็ดผมเชื่อว่าเพียงพอแล้วก็จะมีการประเมินสถานการณ์แล้วก็สั่งซื้อเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องจนกว่าเราจะผลิตยาของเราได้เองครับ ในเชิงงานวิเคราะห์เราคงเห็นว่านักค่อมเนี่ยตอนอไปโรงพยาบาลหลังจากติดเชื้อโควิด1 9เพราะว่าติดมาจากาผู้ดารานักร้องนักแสดงด้วยกันนนะฮะซึ่งไปถ่ายรายการก็น่าจะติดมาจากบอนซึ่งเจอคนแรกจากนั้นก็ไปเจอ,อาทางตลก อีกสอสาคนคราวนี้ก็มานาคอมนาคอมเสร็จก็ไม่ค่อยไหวไปก็ให้สัมภาษณ์ครั้งสุดท้ายในรายการโหนกระแสของกันชัยนะครับต่อมานาคอมก็เสียชีวิตในระยะเวลา7วันที่ผ่านมาดราม่าของนาคอมหลังจากที่ลูกสาวกับลูกเขยออกมาเรียกร้องขอให้หนาคอมไปรักษาอย่างโรงพยาบาลดีๆก็ปรากฏว่ามีคนออกมาต่อต้านบอกว่าใช้เด็กเส้นถือว่าเป็นดารา ตอนนี้นาคอมเสียชีวิตแล้วนะครับคนที่มาแสดงความคิดเห็นมาต่อต้านเรื่องน้าคอมไปโรงพยาบาลตอนนี้นะครับมีความรับผิดชอบอย่างไรบ้างก็คงเป็นสำนึกนะผมว่าลึกๆแล้วเนี่ยเขาต้องคิดแล้วล่ะนะะเขาเรียกว่าเป็นพฤติกรรมวิบัติเกิดขึ้นนะครับมีนักร้องแต่งเพลงเพื่อให้กำลังใจแพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์นะครับ พวกที่อ้างด e โม c ครซีหรือประชาธิปไตยก็เกิดตักกะวิบัติขึ้นมานะครับไปทําการโจมตีเขาว่าไปให้กําลังใจแพทย์แผนแพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ทําไมทําไมไม่เขียนเพลงโจมตีรัฐบาลบ้าเป็นใหญ่แนละ้วนะครับความวิกฤตกําลังเกิดขึ้นนะครับในเชิงงานวิกฤตตอนนี้ถูกตั้งคําถามว่าสายพันธุ์ที่ระบ,บาดตอนนี้ มันสายพันธ์อะไรกันแน่ประเทศไทยดีขึ้นหรือยังเป็นสายพันธุ์อินเดียหรือเปล่าสถานการโดยรวมรัฐบาลน,นั้นในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองในเรื่องการควบคุมสถานการณ์โควิด -19 หลังจากฝ่ายค้านออกมาเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์และกรรัมตรีต้องลาออกและบอกว่าต้องได้มืออาชีพเข้ามาทำการบริหารประเทศตกลงมันยังไงกันแน่เป็นเชิงงานสังเคราะห์นะครับตอนนี้ สายพันธุ์ที่ติดที่นครจนถึงขนาดนี้หมอยังไม่ได้ยืนยันนะครับว่าเป็นสายพันธุ์ของอินเดียนะครับทำไมคนเชื่อว่าเป็นสายพันธุ์ของอินเดียนะครับเพราะว่าเกิดการแพร่ระบาดอย่างหนักในอินเดียมีคนติดเชื้อกว่า3 8แสนคนนะครับแต่อันที่จริงแล้วอินเดียมีคนตายประมาณ3 0 0แสนคนในสหรัฐอเมริกาเนี่ยหนักกว่าอินเดียนะครับมีคนตายมากกว่า5 0 0แสนคนเข้าไปแล้ว ตอนนี้อันดับหนึ่งที่มีคนติดเชื้อรายวัน3.8แสนคนคืออินเดียรองลงมาคือบราซิลและสหรัฐอเมริกาสายพันธุ์ที่ติดที่ไทยนะครับที่เกิดการแพร่ระบาดเป็นคัสเตอร์ใหญ่ๆเป็นกลุ่มก้อนเกิดจากที่สถานบริการในทองหล่อระบาดมาที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นสายพันธุ์ที่มาจากอังกฤษนะครับผ่านมาทางขเขมรจากนั้นเข้ามาติดยังประเทศไทยเพราะมีการไปเล่นบอลที่ขเขมรแล้วก็กลับมาติดสถานบริการในประเทศไทย เกิดการแพร่ระบาดจำนวนมากรัฐมนตรีอย่างน้อย2องคนเข้าไปเกี่ยวข้องและถูกกล่าวหาว่านำเชื้อมาแพร่ระบาดแก่ประชาชนและรัฐมนตรีก็ติดโควิด1 9ด้วยก็เป็นประเด็นทางไวรัลมาในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงขนาดนี้ส,สบคยังคงยืนยันว่าสายพันธุ์ที่อยู่ในประเทศไทยเป็นสายพันธุ์ที่มาจากอังกฤษนะครับไม่ได้เป็นสายพันธุ์ที่มาจากอินเดียแต่อย่างใด แต่สายพันธุ์ที่มาจากอินเดียตอนนี้เกิดการแพร่ระบาดไปแล้วอย่างน้อย17ประเทศหนึ่งในนั้นคือฝรั่งเศสประเทศที่เป็นเดโมเกซีหรือประชาธิปไตยที่ผู้ติดเชื้อโควิด1 i มากกว่า5 0,000 000คนสำหรับฝรั่งเศสนะครับมาตรการล็อกดาวน์ยังคงเป็นมาตรการหลักๆที่ฝรั่งเศสนำหลักคิดนั้นไปใช้นะซึ่งเป็นหลักคิดของประเทศไทยซึ่งองค์การอนามัยโลก บ,บอกว่านะได้ทําบยัยมพันธนะ์แล้วก็ได้ทําคลิปวิดีโอแล้วได้ประก,กาศออกมาอย่างเป็นทางการให้นําหลักคิดของประเทศไทยไปแก้ปัญหาสถานการณ์โควิด -19 ทั่วโลกซึ่งทั่วโลกต่างใช้หลักคิดของประเทศไทยในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์วิกฤตนะครับสำหรับสถานการณ์โดยรวมหลังจากที่มีการยกระดับขึ้นมานะจากพื้นที่สีแดงเป็นสีแดงเข้มนะมี6จังหวัดนะครับกรุงเทพมหานครเชียงใหม่สมุทรปราการนนทบุรีนะฮะ ในพื้นที่ข้างเคียงเนี่ยนะก็ดูจากตัวเลขแล้วตอนนี้ก็มีการยกระดับขึ้นมานะครับขอความร่วมมือนะครับที่จะไม่ให้มีการออกจากบ้านในยามค่ำคืนนะครับไม่ให้เดินทางไปไหนในช่วงระหว่างนี้ซึ่งปรากฏว่าพอมีการประกาศออกมาก็เงียบกริบทั้งกรุงเทพมหานครทั้งต่างจังหวัดในพื้นที่สีแดงหลายก็กลัวกันหมด ในเชิงด้วยศาสตร์ทางการเมืองการปกครองรัฐบาลทํามาถูกหรือยังสื่อมวลชนส่วนใหญ่ก็บอกอยากจะให้มีการเคอร์ฟิวมันสะใจดีนะครับซึ่งจนถึงขนาดน,นี้นะก็ทางสบคนะครับ,บรัฐบ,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 บาลก็ยังไม่มีการให้ประกาศเคอร์ฟิวแต่อย่างที่ผมเรียนแล้วก็ไปทําคลิปในพื้นที่ต่างๆให้เห็นนะว่าไม่เคอร์ฟิมันก็เหมือนเคอร์ฟิแล้วคนมันแทบจะไม่ขยับละทุกคนกลัวยิ่ยงการเสียชีวิตของนาคอมเนี่ย นะครับทำให้เห็นชัดเลยนะครับคนยิ่งกลัวตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อโควิด1 9ขณะทำคลิปเนี่ยลดลงมาเหลือ1,800ก่อนหน้านั้น2 8 0 8แล้วก็ลดลงมาเรื่อยๆนะครับสถานการณ์ก็เริ่มดีขึ้นนะฮะแต่มีคนตายเสียชีวิตเพิ่มมากขึ้น7วันเสียชีวิตนะักคอมเสียชีวิตเพราะอะไรนะรักคอมเนี่ยเสียชีวิตเพราะว่าเขามีอาการป่วยแทรกซ้อนนะครับอยู่แล้วนะเป็นโรคประจําตัวอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ม่ว่าป,ปัญหาเรื่องท้องทางเดินหายใจเรื่องของโรคอ้วนก็มีปัญหานี้อยู่แล้วพอนะครับเป็นโควิด1 9ขึ้นมา7วันจบแล้วนะโรคนี้หนักกว่าโรคเอชซิฟิลิสแลก็อีกหลายโรคนะครับคนที่มีร่างกายแข็งแรงก็จะสามารถอยู่ได้ใครที่ร่างกายไม่มีไม่แข็งแรงโดยเฉพาะมีปัญหาเรื่องทางเดินหายใจเนี่ยนะก็จะไปก่อนเพื่อนเลยทีเดียว นะครับโดยภาพรวมในเชิงงานสังเคราะห์รัฐบาลทามาถูกแล้วอันนี้ผมก็เรียนให้ทุนส่วนทราบสถานการณ์ดีขึ้นถึงแม้ว่าฝ่ายค้านในสภาพู้แทน,ะะนนะรัษฎรนะมีการเคลื่อนไหวหลังจากที่ทักษิณออกมาเคลื่อนไหวนะครับขอเป็นคนกลางขอผูกสัมพันธ์รัฐบาลปฏิเสธปฏิเสธปุ๊บก็ปลุกคนขึ้นมาร่วมกันขับไล่อ้างว่าสถานการณ์วิกฤตแต่ตอนนี้สถานการณ์กลับมาดีขึ้นดีขึ้นเป็นระยะระยะระยะ,ะ,ยะนะครับซึ่งตอนนี้สงสารนคอมนะ การตายด้วยโควิด -19 เนี่ยพระไม่ดีสวดเลยนะครก็ต้องรีบเผาทันทีซึ่งเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ไม่ใช่เกิดเฉพาะประเทศไทยเกิดขึ้นในอินเดียฝรั่งเศสก็หนักหลายๆประเทศกำลังหนักอยู่นะไม่ใช่เบานะเรายังอยู่ในช่วงที่โอเคดีขึ้นฟื้นตัวได้ดีขึ้นนะครและยังคงเป็นอันดับหนึ่งของโลกในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์โควิด -19 ปัจจุบันนี้อย่าลืมนะฮะเรายังคงล็อกดาวน์ปิดประเทศ คนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้านะครับคนนอกเข้ามาได้เฉพาะเป็นคนไทยตอนนี้ที่อินเดียไทยก็ไปทําการนําเครื่องอุปโภคบริโภคแล้วก็นําเครื่องทางการแพทย์ไปทําการช่วยเหลืออินเดียขณะเดียวกันก็ไปรับคนไทย3คนที่อยู่ใน,นเดียกลับประเทศสหรัฐอเมริกาก็ขนประชากรของตนเองกลับประเทศทันทีเพราะว่าการแพร่ระบาดโควิด -19 ในอินเดียกําลังหนักและไม่มีท่าทีว่าจะเอาอยู่ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทสศักดิ์จีมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ด้วยสายพระเนรที่กว้างไกลในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงคาดการว่าการแพร่ระบาดของโควิด -19 จะอยู่ในประเทศไทยไปอีกระยะหนึ่งความห่วงใยที่พระองค์มีต่อผสกนิกรชาวไทยที่จะได้รับผลกระทบจากวิกฤตการณ์ในครั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานทรัพย์ในการจัดซื้ออุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลหลายแห่งทั่วประเทศอาทิพระราชทานทรัพย์100ล้านบาท สมทบทุนสร้างอาคารนวมินทรบ,บพิษ84พรรษาโรงพยาบาลสริราช2,407ล้านบาทให้แก่โรงพยาบาลเพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์345ล้านบาทให้แก่เรือนจำและโรงพยาบาลแม่ข่ายของเรือนจำเพื่อจัดซื้อเครื่องมือและครุภัณพันทางการแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลห้องตรวจหาเชื้อให้แก่โรงพยาบาล20แห่งอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ให้กับ123โรงพยาบาลเพื่อรับมือสถานการณ์โควิด -19 ประกอบด้วย เครื่องช่วยหายใจ200เครื่องเครื่องติดตามการทำงานของหัวใจและสัญญาณชีพ28ชุดเครื่องเอ็กซเรย์ดิจิตอล1เครื่องเครื่องกำจัดเชื้อโรคและฟอกอากาศบริสุทธิ์20เครื่องเครื่องช่วยกดหน้าอกเพื่อฟื้นคืนชีพห้าเครื่องเครื่องมือช่วยใส่ท่อช่วยหายใจ5ชุดกล้องสองทางเดินหลอดลมแบบเคลื่อนที่1ชุดโคมไฟผ่าตัดใหญ่โคมคู่1ชุดเครื่องสกัดสารพันธุกรรมอัตโนมัติ2เครื่องชุดการไวรัส PAPR 4ชุด เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้ว50เครื่องหน้ากากอนามัย2ล้านชิ้นเฟสชิลล์50,000ชิ้นชุด PPE 7 0 0 0 0ชุดพระราชทา,านรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัย20คันรถพยาบาลกู้ชีพฉุกเฉิน8คันและรถเอ็กซเรย์ระบบดิจิตัลเคลื่อนที่2คันด้วยความห่วงใยและน้ำพระราชาลิไทไยนับเป็นพระมหากราาุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ทรงมีพระเมตตาต่อปวงชนชาวไทยให้ก้าผ่านวิกฤตนี้ไป jack จะจบลงเมื่อไรต้องพบต้องเจอความทุกข์ยังไงแค่ไหนเพียงใดไม่มีใครจะตอบได้แต่สิ่งเดียวที่ฉันรู้จากนี้ไปเราเท่านั้นที่ต้องรู้ชิดตากันที่เราเจออยู่ บวดรราวสักเพียงไหนจะทุกทนสักเท่าไรสิ่งที่พวกเรานั้นพอจะทำได้คือส่งกำลังใจให้กันและกันก่อนในความทุกข์ร้อนที่เราเจออยู่เจอดีร้ายสึกเท่าไร แค่ <Yeah. S 2> ในก็นต้องสู้จึงแม้ไม่รู้จะเจออะไรขอส่งกำลังใจให้เราได้เดิน่านไม่ว่าเหตุการณ์เป็นแบบไหนและถึงแม้ทุกๆอย่างนั้นต้องเริ่มใหม่แต่เธอและฉัน เราเหมือนไปควางในฤดูร่าสั่งมันหนังดราม่าที่อยากให้ภาพปัดวันที่ทุ่งเทและเจมหมดหน้าตักกบกลายจาศูนย์สลายและกลายเป็น,ปนกองซากกลักกลายเป็นลากหนักมานานแล้วปิดแงะเหมือนกับเกากลายเป็นสถานการณ์ที่ต้องอยู่บ้านแล้วหลับกันยาวเวลาเดินช้าไปชักเก็บสั้นและทันเข็ดยาวแต่แล้วเธอเชื่อหรือไม่ว่าฟ้ามืด ทุกร้อบที่เราเจอ ส่งกำลังใจให้กันและกันก่อนในความทุกข์ร้อนที่เราเจอ